ถึงแล้วครับทุกคน ตะลอนตามตั๊บทริปนี้ครับพาทุกคนมาแคมปิ้งกันที่ราชบุรีสวนผึ้งครับแต่ว่าเข้ามาสวนผึ้งแบบลึกมากหรือแต่บรรยากาศดีอยู่นะริมลำธารครับแล้ววิวเนี่ยดูดีโห สวยเลย รีบกางเต็นท์แล้วเดี๋ยว <laughs> ลงไปเล่นน้ำกันดีกว่าปะกางเต็นท์กันครับ น้องมาต้อนรับเวลาไปเที่ยวนี่มันจะมีกระจุกอย่างนี้2อย่างข้างบนเป็น กล้อง360นะครับเดี๋ยวเอาให้ดูว่าถ่าย360เนี่ยมันก็ได้รูปแบบ อีก feel หนึ่งสวยๆอยู่แล้วก็ มีโทรศัพท์มือถือแล้วก็ที่จับเนี้ย มีบลูทูธในตัวด้วยก็ค่อนข้างจะสะดวกดีครับอันนี้ก็ไปก็จะตั้งแบบนี้ นี่ก็จะตั้งแบบนี้ อันนี้ เวลาไปเที่ยวก็จะต้องถ่าย รูปด้วย vlog ด้วยมากางเต็นท์เสร็จแล้วครับตอนนี้เป็นเวลา6 โมง ซึ่งเดี๋ยวเรามาเล่นน้ำตกกันดีกว่าครับทุกคน แต่ตอนนี้ ยังไม่เย็นเท่าไหร่ เจ้าของที่บอกว่าเดี๋ยวกลางคืนมันก็จะเย็นแล้วมันก็จะหนาวครับในช่วง ดึกๆอยากให้ตรงนี้เนี่ยมีหมอกจากน่าจะสวยมากเลยเนาะตอนนี้อยู่ <laughs> ใต้ คือดูจากแมปอะครับโอ้ยขับเข้ามาเนี่ยมีช่วงสัก 3-4 กิโลเป็นดินลูกรัง ตอนแรกขับเข้ามาก็คิดว่าน่าจะหลงหรือเปล่า เพราะดูเข้ามันลึกมากครับแต่ว่าก็ตลอดระยะทางเข้ามาเนี่ยก็จะเห็น เป็น campground เนี่ยอยู่ริมน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะก็น่าจะมาถูกละแล้วเข้ามาในบริเวณนี้ครับที่นี่ก็ค่อนข้างจะโดดเด่นด้วยต้นสนสวนเขาเนี่ยข้างนอกเนี่ยเป็นต้นสนครับก็ค่อนข้างจะสวยดูแต่ว่าตอนนี้มันมืดละเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพาไปดูโซนต้นสนอีกทีหนึ่งครับวันนี้เรามาเล่นน้ำริมน้ำกันก่อนเต็นท์เราก็กางอยู่ตรงนี้เลยครับเต็นท์ตับกางอยู่แถวริมน้ำนี่แหละแต่วันนี้ครับอย่างที่บอกว่าเราชอบเที่ยววันธรรมดาข้อดีของการมาเที่ยววันธรรมดาก็คือ เพื่อนน้อย ซึ่ง <laughs> คน introvert จะชอบมากอย่างผมเป็นต้นไม่ต้องวุ่นวายกับใครครับแล้วก็อย่าไปวุ่นวายกับคุณด้วย ที่ลำธารคนเดียวแบบนี้ happy จะตายเนาะ น้ำไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่ว่าเห็นมีป้ายเตือนระวัง หน้าฝนน้ำหน้าตลาดในช่วงหน้าฝนเหมือนกันนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเรื่อยๆไปดูครับ ตรงนั้นก็จะมี โขดหินสวยๆอยู่ เนี่ยแหละเล่นน้ำตกแค่นี้พอ <laughs> น้ำใสแจ๋วเลยเริ่มมืดแล้วครับ ว้าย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  <laughs> เกือบได้อาบน้ำที่นี่แล้ว อันนี้เต็นท์ตับครับแล้วก็ ลานตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลานเต็นท์ยาวหมดเลยเท่าที่เห็น ตรงนี้ เดี๋ยวพามาที่ตรงนี้ก็จะมี เพื่อนบ้านอยู่นิดหน่อย ตรงนี้เป็นห้องน้ำครับมีห้องน้ำตรงนี้อันนี้ห้องน้ำหญิง มีห้องน้ำหญิงแล้วก็ มีห้องน้ำชาย มี ซิงค์ล้างจานก็ในนี้มันเป็นของเอกชนเนาะแล้วก็ค่อนข้างจะ มีการควบคุมเรื่อง เสียง เป็นอย่างดีเมื่อไหร่ที่คุณเงียบ ธรรมชาติจะส่งเสียงดัง และเมื่อไหร่ที่คุณฟังธรรมชาติจะตอบแทน จริงๆอ่ะคนขี้เกียจทำเองก็มาสั่งอาหารที่นี่ได้เดี๋ยวพาขึ้นมาดู ข้างบนบ้างครับ ว่าแต่เต็นท์เรายังไม่ได้ติดไฟเลยอ่ะ มันไม่ใช่สนมันมีสนแต่ว่าต้นพวกนี้น่าจะเป็นเหมือนต้นยางพาราเสียงจิ้งลงจิ้งหรีด เลวใด แล้วตรงนี้ก็มีในนี้ก็มีร้านเล็กๆครับมีร้าน ขายของชำเล็กๆด้วย นี่ครับร้านขายของชำก็ มีเครื่องดื่ม มีน้ำแข็ง แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีลานอยู่นะเนี่ยนี่ ชั้นบนตรงนี้เขาก็เหมือนปูหญ้าเทียมไว้ให้ กลางตรงนี้ก็ได้ก็จะได้เห็น ลานแบบนี้กว้างๆครับ นี่ ชะดา เริ่มหิวน้ำ <laughs> เดี๋ยวขอไปจิบน้ำก่อนดีกว่าครับไปหาอะไรกินกันโอ้ยยังไม่ได้จุดไฟเลยไม่ใช่ ยังไม่ได้ให้แสงสว่างกับเต็นท์เลยเดี๋ยวต้องหาโคมไฟ เริ่มมืดแล้วแต่ว่าตรงนี้มีไฟพอดีเลยโชคดี นี่ แล้วก็วันนี้มีเพื่อนมาด้วยครับคุณซี่ เธอจำเขาได้ไหม นี่เราก็มาทริปกับเขาหลายทริปแล้วนะเขามาก่อนครับ ผมก็ตามเขามาจัดแคนทีนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนนี่ แคนทีนของเรา ก็จะประกอบไปด้วยโต๊ะ ของกินขนมมาม่าง่ายๆ ก็มีที่ขาดไม่ได้เลย มีน้ำแข็งแล้วก็
น้ำเก๊กฮวย
ต้องมีเครื่องดื่มนิดนึง <laughs> ยุงไม่เยอะหรอกแต่ว่ายุงตัวใหญ่กัดเจ็บแต่ว่ามีที่ฉีดกันยุงมาครับแต่ว่าอากาศก็เริ่มจะเย็นแล้วนะเนาะ
ได้นะ ใช่
อากาศเริ่มเย็นนิดนึง
ใช่
แต่ทำไมไฟซี่มันไอแมงเม่ามันเยอะจังวะมันเปลี่ยน
ใช่
มันหลีไม่ได้ปะหลีเบากว่านี้ก็ได้มั้งหรือไม่ก็ มันต้องเป็นไฟขาวว่ามันถึงไม่ตอมอ่ะ
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
ไปอาบน้ำมา สดชื่นมาก ตอนนี้นะตอนนี้24ก็ถือว่ากำลังสบายนะแต่ว่าคัดจมูกแล้วเนี่ย4 องศา ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่งแล้วครับ อากาศเย็น ประมาณ 19-20 องศาประมาณนี้ แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวสักตีหนึ่งตีสองตีสามก็น่าจะเย็นกว่านี้ครับ น่าจะหนาวกว่านี้ คิดว่าลืม ไม่ลืม เพราะว่าเอาถุงนอนมาโชคดีมากๆ ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะหนาวเท่าไหร่ แต่สรุปว่า ก็ยังหนาวอยู่ เสียงเปลี่ยนเลย ที่ขาดไม่ได้เลยในเต็นท์ก็คือต้องมีที่นอนครับ ไม่งั้นเนี่ยนอนไม่ได้เลยแน่ เพราะว่าพื้นเป็นพื้น เป็นพื้นหินกรวด แล้วก็มีหมอน เป่าลม มีถุงนอนครับ มีขวดน้ำ แล้วก็ นอนคนเดียวยังพอมีพื้นที่ ให้วางของ นู่นนี่นั่นโน่น ได้อยู่ แล้วก็ พยายามเอา ข้าวของที่เหลือ เอามาอยู่ข้างในเต็นท์ ใต้ชาน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำค้างลงแล้วข้างนอกมันจะเปียกหมดเลย จากประสบการณ์ในข้างนอกมันก็จะเปียก โอเค เจอกันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพาไป ดูน้ำตก ตอนเช้า Hi Good night อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ เมื่อคืนอากาศดีมาก แต่นอนเนี่ยได้ยินเสียงตุบตับตุบตับ <laughs> เพราะ ลูกพวกนี้ครับ โซนนี้เนี่ยเขาปิดไว้ดิ ดูดิ อยู่ใต้ต้นมะเดื่อ แล้วลูกมะเดื่อเดี๋ยวตกมาตุบตับตุบตับ ดังตุบตุบตุบทั้งคืน อุ้ย <laughs> ตอนเหี้ยเกือบโดน ตกแล้วมันแตกแบบผุผุผุเออ ไอ้ ต้นตะปู ซึ่งมันสูงมากดูสิ ต้นมันบางๆมันเหมือนต้น ยูคาลิปตัสนะแต่ดูแล้วใบก็ไม่ใช่ต้นตะพู ตรงนี้เขาวางพอไปให้สวยอยู่นี่มานั่งแคมปิ้งเล่นกองไฟเล่นกลางคืนแบบเนี้ย น้ำร้อนนี่สำคัญเหมือนกันนะต้องทำกับข้าว ต้มมาม่า ต้มกาแฟ แบกเตามาด้วยวันนี้ <laughs> สดชื่น Kissing Berry <laughs> กลิ่นแบบเบอร์รี่มาก เมื่อวานตอนกลางคืนหิ่งห้อยอ่ะ 2-3 ตัวเล่นน้ำบนริมธารอ่ะเฮ้ยสวย ไม่ได้เคยเห็นหิ่งห้อยมานานมากตั้งแต่จำความได้ ทยอยเก็บของเสร็จแล้วไม่รีบ จริงๆที่นี่ก็เหมาะกับแคมปิ้งมือใหม่ ค่อนข้างสะดวก ห้องน้ำสบาย แล้วก็ landscape ในการตั้งเต็นท์เนี่ย ก็ค่อนข้างดีกางง่ายครับ มีร่มไม้อยู่ แล้วก็ติดริมธารเกือบทุกหลังเลย ที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาค่อนข้างจะคัดกรองคน แล้วก็ค่อนข้างจะควบคุมเรื่องเสียงกับการมาแคมปิ้งกรุ๊ปที่มาเยอะๆเขาก็จะไม่ให้มาเกิน 8 คนต่อ 1 กรุ๊ป ถึงกรุงเทพแล้วครับ ก็ไม่ได้ไปไหนต่อ <laughs> ขับยาวจากราชบุรี สวนผึ้งครับ มาถึงที่กรุงเทพใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ต้องมีภารกิจที่ต้องมาจัดการต่อครับทุกคน <laughs> เอาเป็นว่าถ้าใครมีคอมเมนต์อยากให้ตาไปกางที่ไหนหรือมีที่กางเต็นท์เจ๋งๆ cool ๆแนะนำครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบครับ ฝากติดตามและกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ตะลอนตามตั๊บในคลิปหน้า จะพาไป solo travel หรือจะไปเปล่าเปลี่ยวคนเดียวที่ไหนฝากติดตามที่ช่องตับด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย